ร้างนะครับมันอ่ามันสร้างประเด็นขึ้นมานะครับมันสร้างประเด็นมันสร้างความเสื่อมเสียนะครับให้กับหมู่บ้านเขานะครับไอ้พวกนี้นะนะครับเออยังไงจำเลยนี่ก็เหมือนกันนะครับมันสร้างความเสื่อมเสียวันๆเนี่ยมันสร้างแต่ประเด็นนะครับถามว่ามันสร้างประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาตินะครับมันไม่มีเลยนะครับนะครับการคนที่บุกรุกพื้นที่ป่าสงวนเนี่ยนะครับนะครับมันไม่มีหรอกนะครับที่จะเป็นคนดีของชาติได้นะครับมันไร้สัตว์สดสติแตกอยู่ตอนนี้นะครับเหมือนคนบ้าเลยนะครับนะว่าอ่าอ่านะครับจริงๆนะครับเห็นไหมคนเราเนี่ยครับถ้าเป็นคนไทยนะครับเห็นไหมเราต้องสำนึกบุญคุณของประเทศไทยนะครับนะเป็นคนไทยต้องนึกบุญคุณของประเทศไทยนะครับอย่างป่าไม้ป่าสงวนเนี่ยคนไหนที่ไปบุกรุกพื้นที่ป่าไม้ป่าสงวนเนี่ยนะครับนะเขาเรียกบุคคลนะบุคคลทำนะครับบุคคลที่ทำลายชาติบ้านเมืองนะครับทำลายกฎนะครับเออทำลายกฎของบ้านเมืองนะครับเขามีกฎหมายมาว่าห้ามนะครับนะห้ามนะครับพื้นที่ห้ามเขาก็ห้ามนะครับพื้นที่เขาไม่ห้ามเขาก็ไม่ห้ามนะครับนะครับนั่นแหละนะครับแล้วไอ้พวกนี้นะครับถามว่านะครับมันทำไม่รู้อีโนอีเนนะครับเห็นไหมล่ะนะครับมันอยากสร้างพญานาคนะครับมันอยากสร้างพญานาคนะครับมันก็รับบริจาคมาได้เป็นล้านมึงทำไมไม่ไปซื้อที่ที่หนึ่งนะครับที่มันให้ถูกต้องตามกฎหมายนะนะครับมึงจะไปบอกนะครับว่าไม่มีเจตนาที่จะลุกพื้นที่ป่าสงวนนะครับอย่าไปคิดนะครับเออนะครับคนที่นะครับรู้อยู่ว่าที่ตรงนี้มันไม่มีโฉนดโฉนดก็ไม่ใช่ของมึงอ่ะนะครับแล้วมึงจะไปลุกที่เขาได้ยังไงนะครับเห็นไหมนะอย่างนี้แหละครับคนที่รักชาตินะครับเห็นไหมล่ะสมัยเมื่อก่อนนะครับพระเจ้าแผ่นดินองค์ก่อนเราต่อต่อมาหลายๆองค์กษัตริย์แล้วนะครับเขารักษาป่าไม้นะครับไปปลูกป่าไม้นะลุงมงคลเป็นคนเหนือคนจังหวัดเชียงรายนะครับเห็นไหมล่ะสมเด็จย่านะครับสมเด็จย่านะครับเขาแก่แล้วนะครับสมเด็จย่าเนี่ยเขาเขาพานะครับพาทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่คนในหมู่บ้านนะครับไปปลูกต้นไม้นะครับเห็นไหมไปปลูกต้นไม้นะครับเดี๋ยวนี้ลองไปดูสินะครับดอยบ้านลุงมงคลนะครับไปดูสินะครับดอยปุยอ่ะนะครับดอยปุยนะครับที่อำเภอพานนะครับนะครับไปดูที่นะครับป่าไม้นี่อุดมสมบูรณ์นะครับเห็นไหมป่าไม้อุดมสมบูรณ์โหแน่นเปี้ยนะครับเออต้น <coughs> อะไรนะครับต้นโอ้ยต้นนะครับเออเท่ากับโอ้ยใหญ่ใหญ่กว่าถังน้ำมันนะครับต้นยางอ่ะนะครับต้นยางนะครับขึ้นกับลำห้วยนะครับที่แถวบ้านลุงมงคลเขาเรียกว่าห้วยห้อม นะครับอืม นะครับห้วยห้อมนะครับที่บ้านลุงมงคลนะเขาเรียกว่าห้วยห้อม นะครับ ต้นไม้เนี่ยก็เดี๋ยวนี้ต้นตะเคียนนี่ก็เท่ากับสุ่มไก่แล้วนะครับเห็นไหมใหญ่กว่าถังน้ำมันสองร้อยลิตรด้วยนะครับ นะครับเท่ากับยางรถอ่ะเดี๋ยวนี้นะครับ สามสิบปีสี่สิบปีที่ผ่านมานะครับมันก็ใหญ่ขึ้นประมาณขึ้นอีกนิดเดียวนะครับกว่าจะโตขึ้นมาได้ นะครับ เห็นไหมล่ะนี่แหละ นะแล้วไอ้พวกนี้มันไปตัดไม้ทำลายป่านะครับ นะถามลุงมงคลอยากถามนะครับไอ้พวกนี้นะครับเอออยากถามไอ้พวกนี้ว่านะครับแล้วมึงได้เงินมาเป็นล้านกว่าบาทแล้วแล้วมึงทำไมไม่ไปหาที่ล่ะครับ นะครับไปหาที่ที่มันถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ นะครับมึงไปดูพญานาคมากี่ที่แล้วนะครับเห็นไหมล่ะ นะ <coughs> มึงไปดูพญานาคมากี่ที่ นะครับมึงอย่าบอกว่ามึงไม่ได้ตั้งใจนะครับเห็นไหมที่ตรงนี้นะครับมันไม่มีโฉนดไม่มีที่ไม่มีอะไรสักอย่างแล้วทำไมไอ้พวกนี้มันถึงกล้าทำนะครับ เห็นไหมเขาเรียกว่าท้าทายกฎหมายนะครับ มันคิดว่ามันใหญ่ครับฟ้าแผ่นดินไง นะครับเออมันคิดว่ามันใหญ่ครับฟ้าแผ่นดินนะครับพี่ไม่เคยดูช่องพวกมันเลยนะครับนะครับดูแล้วนะก็ขี้เกียจ นะจริงๆนะครับ เออนะครับมันคิดว่ามันใหญ่ครับฟ้าครับแผ่นดิน โอ้ยนะครับหน้ากากขาวสะดุ้งตื่นแล้วนะครับนะไอ้ใครมาละลันจ้องลุงมงคลเหลือนะครับเอ้ยนะครับจอยมานี่เลยนะท่าทางยังล้นล้นนะ เดี๋ยวแม่งหน้ากากขาวนะก็ส้นตีนยัดปากแม่งเลยนะว่าอ่าอ่า นะครับโดนหน้ากากขาวมาแล้วนะครับ